แม่หมูคอนเฟิร์มกามเทพตัวจริงนายใบเฟิร์นบอกหยุดยิ้มไม่ได้ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนค่ะแอลสไตลิสต์ชื่อดังได้โพสต์รูปคู่กับนายณภัทรขณะไปออกงานพร้อมเปิดใจเรื่องใบเฟิร์นระบุแคปชั่นว่าน้องเขินแหละฉันมาแล้วนะ แอทณภัทร underscore นายตามสัญญาไม่ได้ใช้สมองเลยใช้ความรู้สึกล้วนๆฟังแล้วมันเขินมากหยุดยิ้มไม่ได้เลยยังไงดีเราแอดใบเฟิร์นปาแฮชแท็กนายใบเฟิร์นสงสัยจะสิ้นสุดทางเพื่อนของจริงล่ะงานนี้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงค่ะอาทิแกรนเดอะสตาร์เป้ยปานวาดพลอยเชอร์มานเข้ามาส่งหัวใจแล้วก็กรี๊ดกันสนั่นรวมทั้งคุณแม่หมูพิมพกาคุณแม่ของหนุ่มนายก็ยังเข้ามาบอกด้วยว่าไอ้เต้าคิวปิดซึ่งสไตลิสต์ชื่อดังก็ได้คอมเมนต์ตอบเป็นรูปหัวใจด้านกอล์ฟช่างภาพชื่อดังค่ะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถามด้วยว่าคุณแอลเป็นคนปั่นหรอซึ่งแอลสไตลิสต์ชื่อดังก็ตอบว่าละเอียดเนียนเลยแหละเขารักของเขาทั้งคู่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของคนสองคนแล้วล่ะนะบ้าจังเขินเจ้าบ้าส่วนแม่หมูก็มาตอบตอกย้ำความเป็นกามเทพตัวจริงครั้งนี้ของลูกชายด้วยเช่นกันว่าแอลเป็นคิวปิดและล่าสุดค่ะสาวใบเฟิร์นก็ได้แท็กทีมครอบครัวเช็คอินทะเลหัวหินแบบชิลๆมีภาพน่ารักออกมาให้เห็นหลายโมเมนต์เลยทีเดียวงานนี้นายณภัทรเห็นความน่ารักของใบเฟิร์นก็ทนไม่ไหวถึงกับต้องเข้าไปคอมเมนต์ทันทีโดยส่งเป็นรูปอีโมจิน้องหมาเข้าไปแบบน่ารักน่ารักเพราะใบเฟิร์นกำลังเล่นอยู่กับน้องหมากลางทะเลนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็นการโผล่มาทักทายหลังแอบสารภาพรักออกสื่อสเต็ปต่อไปแฟนคลับก็อยากจะเห็นภาพคู่อีกครั้งเลยละจ้า